สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปจันทบุรี ไปเอาของฝากกลับบ้านกับบ้านนอกนี่ก็มาเอาแล้วครับนี่ มาถึงแล้ว น้องก็บ่นอยู่ไปช้าจังพักพวกทีมงานปุ๊บปั๊บทัวร์ครับ
รถก็ติดรถมาแบบเปลี่ยนน้ำเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกโอ้โห
บาจะสาย
เท่าไหร่คะ สามร้อยหกสิบ ค่ะ อืม
นี่แล้วไปยิงไหมเอ้ยนี่
อืม อ๋ออ๋อนี่ลงที่เลยให้ลักบอกกับบาลง กับบาลงเนี่ย มาใส่ถังแดงบ่
หมดไหมหมดอันนี้หมดเนาะ
เขาไปแพ็ค
แล้วก็จะไปใส่อันนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ เราไม่ไม่รู้ หมดนี่เหรอ หรือว่าถังหนึ่ง เทสได้บ่อยหรอ คือบ่ใส่ลังคนละลังไปเลย
บอกว่าใส่ไปก่อนเดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งอยู่เดี๋ยวจะไปไปแพ็คอีกทีหนึ่งอยู่
บอก อ๋อ
อ๋อ
อืม
อืม
แพ็คอีกทีหนึ่ง
แพ็คอยู่บ้านกันได้มั้ยบ่ เออโอเค
เออเดี๋ยวไปหาน้ำแข็ง
เออต้องหาน้ำแข็งว่าน้ำแข็ง
เสร็จยังนี่งาน
เป็นแล้วครับ
อ๋อ แล้วก็ได้เร็วอยู่นะพูดถึงนะ ไปรอไอ้นั่นแหละรอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะนานมากอะ
ใส่หนวดไปหน่อยได้ไหม
เออใส่
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้หมดทุกอันเลย อืม
ใส่อีกทีหนึ่ง
อะไรเนี่ยเรา
เฮ้ยโอ้ยสากสากเอามาให้บุญเลิศบอกว่าบ่นว่า
สากเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวเติมแกงก็โป๊ะเอา
เออโอ้มีแมงสาบด้วยหนูว่าแมงสาบเท่าไหร่ แมงสาบมาจากไหน เหลือตัวหนึ่ง เอาไปให้พ่อก็ตากแดดอืม ครับผม อันนี้อันนี้ทำ
ไปให้เลือดใช่ไหม
ไป
อ่า
เดี๋ยวผมตามไปเลยครับ
บ้านเลิศ อ่าอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
รถอะไรมา
อ๋อเอารถอะไรมา
อ๋อไป
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อขอบคุณมาก รอนานไหมเนี่ย
ขึ้นนะครับเขาเอาปลากันกันเดี๋ยว
ผมขึ้นมาแล้วอ๋อเอาแล้วโหตรงนี้เจอบ้านเลิศนะ
เอิ้นเนื้อจังเฮาอันขายของ
จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปหาซื้อน้ำแข็งบดก่อนนะครับเพื่อที่จะแพ็ค
อืม เดี๋ยวมองปฏิขาลำบากเนาะเออต้องมาซื้อ ปลาปลาแต่หาลอยโลบ่เท่ากัน
ของลงใส่กล่องโฟม
ดีนะโทรมาสั่งไว้เนาะ อ่ะซื้อน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งบดมีไหมเอาไปเอาเท่าไหร่ให้เรายายถาม
เอ่อ เอาสักกระสอบหนึ่งใหญ่ๆ มันมีกล่องโฟมอยู่ครับ
นี่ เจ้าของร้าน อายุเยอะแล้วแข็งแรงมากเลยนะครับน่ะ
สวัสดีค่ะพอไหมอ่ะเวลา
ร้านประจำ
พอพอไหมครับเนี่ย
พอไหมคะยาปลาเยอะขนาดนี้
อ๋อ
อาศัยอาศัยโคมหนึ่ง
นี่อีกอยู่ นี่อีกอยู่ครับผม เนี่ยใส่สองอันนี้ให้เต็มเลยเอา หน่อย อ๋อนี่
มีคอยนะให้เรา
นี่ครับ นี่สองอันให้เต็มเลย
แต่ก่อนแกสามารถยกก้อนน้ำแข็งเอาขึ้นไปบดเองได้เลยนะครับน่ะ
ไปไปจอดร้านป้าย้ายแหละท่านี้ย้ายร้าน <laughs> เออ โอเคโอเค
อ่าได้ยินเสียง ทีมงานปุ๊บปั๊บทัวร์ร้อง
ตัวยาย ไปละ
ทักแล้วครับน่ะ
ช่วยยายยกกันหนักมากเลย
ไปไหนมากันเนี่ย
ให้ไป ตรงเนี่ยเขาเข้าซอยเนี่ยค่ะยาย
อ๋อเราไม่รู้จักกันเขาอ่ะ
เรือเขาจะ เรือจะเอา เอาตะข่ายไปไว้บ้างไว้เรือ
อ่าระวังด้วย เอา
อย่าให้โดนตีนก็พอ
อ่าเดี๋ยวผมจะ
เออ
ระวังระวังดูตี
ครับผม เอาว่าที่
อืม โอ้ย ยายก็
เอาหยาบละเอียดเนี่ย
ละเอียดเลยค่ะละเอียดหรือหยาบ
ละเอียดอะ
ละเอียดเลยครับ
ละเอียดค่ะใส่ไปต่างจังหวัดนะคะใส่อัดอัดครับ
ละเอียดมันจะละลายเลยวะ
เอาเหรออันหยาบก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่เอาหยาบๆหน่อยครับหยาบ
เออมาแล้ว ตอนแรกว่าจะโทรไปสั่งปลาอีก
ปลาเหรอ
หมดแล้วใช่ไหม
เขามีคนจองเยอะ
อ๋อ
ปลาอะไรปลาหลังเขียวเหรอ
ปลาอะไรนะ
นี่น้องก็ตามมากลับบ้าน
ไม่มีใครได้
ผมได้มาลำเดียวเนี่ย
เออได้เขาสั่งหมด
ขับมันก็ไม่ออก
โอ้
ปลาหวานเทียบ
ไม่พอกันเลยอ่ะโอ้โห
ลงมันจัดเลยไง
เออไปเอาไหนคะ อืมเอานี่เหรอเอาขึ้นเครื่องบนเหรอไปรักใหญ่
ๆอ่า ไป
เดี๋ยวเราจะผ่านไปเห็นเปล่า
อ่าเห็นอ่าตัวเอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกเอง
หยาบอะหยาบเลยอะ
หยาบหยาบหยาบครับผม
ว้า เดี๋ยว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  บังมือได้ละบังมือ อ่าน้ำแข็งอันนี้ละ
เดี๋ยวจะบอกให้อันเนี้ยหยาบอ่ะเดี๋ยวไว้บน
อ๋อไว้บน
อ๋อ
เออเพราะว่าละเอียดอ่ะเอาไว้ดองใช่ไหม
ครับ
อ๋อเอาไว้
แล้วนี่หยาบอ่ะไว้บนมันจะได้
อ๋อมันจะละลายเร็วเนี่ยยายว่าหมดเท่าไหร่คะยาย
ละลายช้าหน่อยนึง สามสิบหก
เออเดี๋ยวดูว่าตังค์ เอาขึ้นรถกันปะ
อ่าเดี๋ยวคืออ่าเดี๋ยวยกเอง
อืม นี่เขายกปะ
โคตรเบา
มีการถ่ายรูป <laughs>
อ๋อ เอาไปทำไมเนี่ย
เขาทำคลิปกับยายเพราะปลาเหรอ
ฮะ
ปลาหรือว่าอะไร
เอาไปทำไมเออฟ้า
เอาไปฝากไอ้คนที่บ้านค่ะ
ที่บ้านศรีสะเกษ
นู่นน่ะนะสีเกตเลยนะ
สีเกตใช่ค่ะ
มากันตั้งเมื่อไหร่อ่ะ
ศรีสะเกษครับ
หนูจะเอาฝากพ่อกลับค่ะฝากคนรู้จักกัน
อ๋อ
เขาจะกลับบ้านพรุ่งนี้ก็เลยมาวันนี้
อ๋อ อ๋อแต่ดองให้ดีแล้วกันเอา
ใช่
อย่าเพิ่งดองอ่ะเดี๋ยวไปดองนู่น
อ๋อค่ะ
เอาน้ำแข็งออกก่อนแล้วเอาไอ้หยาบหยาบเอาไว้ล่ะ
ไปล่างใช่ไหมคะ
เออแล้วไอ้เนี้ยโปะแล้วเดี๋ยวเอาหยาบหยาบโปะบนอีกที
อ๋อเดี๋ยวไปเอาตังค์ให้ยายก่อนให้ละตังค์ให้ยายก่อนหกสิบใช่ไหมคะ
ไอ้มีพระเทพมีอ่ะ จะยานางอย่างใหญ่
เดือนแล้วนะเนี่ย
โอ้ อย่าไม่ต้องรีบ คาราบาวด้วย เอาเอาน้ำแบบไหน เอาแพ็คเดียวค่ะแล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะแล้วไม่มีใครนอนอยู่นี่เลยค่ะยาน้ำแพ็คหนึ่ง ขนมอะไรน่ารักเชียว
ไม่นอนไปทำห้องนอนเพราะ ไม่อยากนอนอย่างเนี้ย
โหแล้วมันอึดอัดเนาะ
เราเคยนอนแบบโล่งๆแบบบ้านโบราณ
โล่งๆอันนี้เหมือนจะร้อนร้อนแม่ตอนคืนเนี่ย
เช้าเช้าเช้าอุ่นไม่ร้อน
ครับ อ๋อ อันนี้บ้านยายใช่ไหมโห บุหรี่ อะไรไม่ไฟแช็กหรอบอก ไฟแช็กมีหรอบอก
จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปอีกครับผม ไปหา
มาหาใครไม่รู้
บ้านน้องไปหาแพ็คของก่อน
เดี๋ยวเด็กออกกันเอามันจะออกได้ไงเนาะอันนี้คืออะไรอ่ะแก๊สเหรอหอต้มปูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 อ้าวมาอีกแล้วเด็กบอกโอ้ใช้ใหญ่อย่างนี้จะกลับบ้านพรุ่งนี้ไงไม่รู้มารู้ตอนเช้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แล้วก็หินแล้วเพราะอะไรเพราะอะไรพี่สอนหนักเลยไปหาเมื่อเช้า ลูกก็ไม่ไหวหน้าดำมาเลยโอ้โหใช้อีกก็ได้แพ็คแพ็คทั้งอันเดียวกองโฟมลงไปเห็นกันโอ้ ไอ้ลุงเก้าฝากไอ้ลุงพี่ข้องฝากไอ้ครกเราจะเหนื่อยพ่อก็โทรบอกว่าจะกลับพรุ่งนี้ก็เลยต้องมาเลย ไปเนาะบ้านนะ ไม่รู้ว่าก็เลยซื้อมาเลย เดี๋ยวสากก่อน ข้าวยัง หันข้าวให้เรากินดูอ่า ของฝากจากพี่ข้องพอดีไม่ต้องยกหนักเขาบอก
ลูก
<laughs> น้อยไป
เต้า ก็เห็นเขากันนะก็เลยอันนี้มาให้
น้อย <laughs> เพราะว่าเห็นบอกว่าบุญเลิศตำพริกอะไรเห็นครกแล้วก็เหนื่อยแทน
ไอ้ร้านเจนัทมันบุกสี่ห้าร้อยกัน
ใช่ใช่แพงสี่ห้าโล
เดี๋ยวเราไปซื้อแถวนี้ก็ ไม่แพงไง
เออแกซื้อมาจากเหนือมั้ง น่ารักนะอยู่ห้องก็เป็นเล็กๆอย่างนี้แหละน่ารักนี่เจ๊ใหญ่ฝากมาให้ บอกว่าเห็นน้องใช้ครกใหญ่ยกไม่ไหว
เขาบอกว่าจิตใจจะได้หนักแน่นไหม
<laughs> โอ้ น่ารักเชียว ไม่ใช่หรอกเขาบอกว่าเห็นเอาไปครกไปล้างลำบากเกิน
คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ รอชมคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ